อยู่กันพร้อมหน้า สุขตามประสาท้องถิ่น พอเพียงพออยู่พอกิน สุขแค่นี้ก็เพียงพอแล้ว
สวัสดีครับพ่อพงษ์พอเพียงนะครับ คลิปนี้พ่อพงษ์พอเพียงจะพามาดูอีลอกนะครับ นี่ครับท่านผู้ชม มันสุกแล้วพ่อพงษ์จะทำการขยายพันธุ์นะครับนะครับ จะขยายพันธุ์อีลอกนะครับ โดยใช้เมล็ดนะครับ เดี๋ยวมาดูเลยนะครับพ่อพงษ์จะพาเลาะดูอีลอกที่บ้านของพ่อพงษ์นะครับ นี่คืออีลอกนะครับ ท่านผู้ชมกำลังสุกนะครับ เป็นเมล็ดอีลอก ผลอีลอกนะครับ ก็ไม่รู้ว่าเขาเรียกยังไงนะครับ ซึ่งพ่อพงษ์เองปลูกไว้ทั่วบริเวณบ้านนะครับ แต่ว่าเมื่อช่วง เดือนก่อนๆนะครับ ก็จะแทงหน่อขึ้นมาแบบเนี้ยนะครับ แต่ว่าพ่อพงษ์ยังไม่กินนะครับ พ่อพงษ์เอาเก็บไว้ให้ดอกนะครับ ให้มันแก่เพื่อว่าจะได้ขยายพันธุ์นะครับ ท่านผู้ชมนี่ครับ ตอนนี้ก็สุกแล้วนะครับ พ่อพงษ์ก็จะเก็บนะครับ เอาไปปลูกนะครับ ไว้บริเวณที่หน้าบ้านนะครับ อันนี้อยู่หลังบ้านนะครับ ท่านผู้ชมครับ นี่ครับ ก็คือหน่ออีลอกนะครับ อีกหน่อหนึ่งที่กำลังจะเกิดนะครับ ก็คือเริ่มแทงออกมานะครับ หน่อที่เกิดช่วงฤดูฝนนะครับ ท่านผู้ชม มันจะเป็นใบนะครับ มันจะไม่เป็นดอกแบบนี้นะครับ นะครับ ถ้าหน่อที่เกิดหน้าแล้งนะครับ นะครับ ช่วงเดือนมีนาเมษานะครับ นะครับ มันก็จะเป็นดอกแบบนี้แล้วก็จะเป็นหมากนะครับ ติดเมล็ดนะครับ เราสามารถนำไปขยายพันธุ์ได้ครับ เดี๋ยวช่อนี้นะครับ พ่อพงจะเก็บแล้วเอาไปปลูกนะครับ ด้านหน้านะครับ นี่นะครับ พ่อพงจะเด็ดเลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับ จะเด็ดนะครับ แล้วก็จะเอาไปปลูกนะครับ ที่ด้านหน้าบ้านนะครับ ครับนี่ครับ นี่ อันนี้คืออีลอกที่เกิดมาช่วงหน้าฝนนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ ว่ามันเป็นใบยังไงนะครับ บริเวณนี้คือป่าผักหวานนะครับ ซึ่งผมเองก็ปลูกอีลอกใส่ นี่ครับท่านผู้ชมต้นนี้นะครับ อย่างต้นนี้นี่นะครับเนี่ยเห็นไหมครับ นี่ครับ นี่ก็เป็นอีลอกนะครับ ที่เกิดมาในช่วงฤดูฝนนะครับ ก็คือถ้าเราถอนต้นนะครับเนี่ยอย่างต้นที่เนี่ยต้นที่พ่อพงได้ได้เด็ดอ่าหมากมาแล้วเนี่ย ถ้าเราดึงนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมจะดึงเลยนะครับ เพราะว่าเราเด็ดหมากแล้ว เราก็ถอนอย่างเงี้ยครับ ถ้าเราถอนแบบนี้นะครับ ถอนออกนะครับ ถอนออกก็ มันเกิดมาใหม่ก็จะเกิดมาเป็นแบบนี้ครับท่านผู้ชม นี่ครับ มันก็เกิดมาช่วงฤดูฝนนะครับ มันก็จะมีใบแบบนี้แหละ นะครับ ซึ่งต้นที่เป็นใบแบบนี้นี่นะครับ อ่าคนไม่ค่อยนิยมรับประทานนะครับ จะนิยมรับประทานต้นที่เป็นดอกนะครับ ท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะพาเดินไปดูด้านหน้านะครับ ที่หน้าบ้านนะครับ นี่นะครับ บริเวณนี้คืออยู่หลังบ้านของพ่อพงษ์ เดี๋ยวจะพาเดินไปนะครับ ที่หน้าบ้านนะครับ นี่ครับ ผมจะขยายพันธุ์อีลอกเนี่ยนะครับ ไว้ให้เยอะนะครับที่สุด นะครับ ก็จะขยายเพิ่มทุกปีทุกปีนะครับ ท่านผู้ชม บริเวณนี้ผมก็หว่านเมล็ดไว้เยอะเหมือนกันนะครับ เริ่มออกแล้วนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับ นี่ นี่ครับ ที่ผมเอาเมล็ดมาไว้นะครับนี่ ถ้าเราปลูกด้วยเมล็ดนี่กว่าจะเป็นดอกนี่ใช้เวลา สามถึงสี่ ปีนะครับ ท่านผู้ชม สามถึงสี่ ปีมันถึงจะสามารถ อาจเป็นดอกนะครับเนี่ยนี่ก็อีลอกเห็นไหมครับเนี่ยจะเกิดกำลังแทงมาเนี่ยนะครับ นี่นี่เห็นไหมครับ อันนี้ก็ ออกมาเป็นนี่ครับ นี่ก็อีลอกครับท่านผู้ชมนี่ มันจะออกมาเป็นใบแบบนี้แหละนะครับ ในช่วงฤดูฝน อันนี้คือ หัวยังไม่แก่นะครับ ถ้าหัวยังไม่แก่มันจะไม่เป็นดอก มันก็จะเป็นต้นแล้วก็จะเป็นใบ เขาเรียกว่าอีลอกสามง่ามนะครับนะครับแบบนี้อีลอกสามง่ามนะครับ บางคนก็กินนะครับ บางคนก็เอาไปแกง ใส่ผักหวาน ใส่ไข่มดแดงอย่างเงี้ยนะครับ เดี๋ยวพาไปดูบริเวณหน้าบ้านอีกนะครับ นะครับ นะ นี่ เรามาดูบริเวณหน้าบ้านนะครับ ซึ่งผมเองก็ปลูกไว้ที่หน้าบ้านเนี่ยครับ ปลูกไว้ก็ไม่ถือว่าเยอะมากมาย แต่ก็ว่าเยอะสำหรับผมนะครับ เพราะผมต้องการขยายพันธุ์ ไว้เยอะๆนี่อย่างต้นนี้นะครับ ท่านผู้ชมเนี่ยลำใหญ่เลยเห็นไหมเนี่ย อีลอกนะครับ พอมันเป็นดอกขึ้นมาผมก็ไม่เก็บนะครับ กิน ผมก็จะปล่อยให้เป็นหมากแก่ อันนี้ยังไม่แก่นะครับ หมากยังเขียวอยู่ นะครับ นี่มาอยู่ด้านนี้ก็มีนะครับท่านผู้ชม นี่ เห็นไหมครับ นี่ อันนี้ก็อีลอกนะครับ ยังมีต้นเล็กอีกนะครับ เพราะว่าผมหว่านไว้ เรื่อยๆนะครับ เพราะต้นเล็กมันยังไม่ทันเกิดนะครับ มาดูมุมนี้นะครับ หลักๆเลย นะครับ นี่เห็นไหมครับท่านผู้ชม อีลอกครับ นี่ครับอันนี้ก็อีลอกนะครับ นี่นะครับ ต้นนี้ก็อีลอกเห็นไหมครับกำลังจะสุกนะครับนี่ครับ ลูกที่อาจเป็นสี ส้มๆมาเนี่ยแดงๆเนี่ยเราสามารถเก็บเอาไปปลูกได้นะครับท่านผู้ชมเนี่ยครับนี่ครับ เพราะว่าบางทีถ้ามันแก่ก่อนมันก็จะร่วงก่อนนะครับ นี่มาดู ต้นนี้ นะครับ อย่างต้นนี้เห็นไหมครับเนี่ยรอยมันร่วงออกไปนะครับ ถ้ามันไม่ร่วงออกไปก็นกมากินนะครับ ท่านผู้ชมมันก็จะเมล็ดมันก็จะหล่นอยู่แถวนี้แหละนะครับ พอมันหล่นมานะครับ โอกาสที่มันเกิดมันก็จะน้อย เพราะว่ามันหล่นมาแล้วมันไม่ได้ฝังดิน เมล็ดเนี่ยนะครับเนี่ยนะครับในในหนึ่ง ในหนึ่งในหนึ่งเขาเรียกว่าหนึ่งอะไรหนึ่งลูกเนาะ เนี่ยหนึ่งลูกกลมๆเนี่ยนะครับ มันจะมีเมล็ดประมาณสี่ห้าเมล็ดนั่นแหละเนี่ยท่านผู้ชมเนี่ยหนึ่งลูกก็ได้สี่ห้าเมล็ด เราก็เอาเมล็ดเนี่ยนะครับนี่ลงดินเลยครับ ถ้าฝังไปในดินแบบเนี้ยนะครับ มันโอกาสจะเกิด นะครับ เยอะกว่าที่มันจะร่วงเองลงกับพื้นแบบนี้นะครับ ถ้าร่วงลงเองกับพื้นเนี่ยก็มันก็บางเมล็ดมันก็เกิด บางเมล็ดมันก็ไม่เกิดนะครับ ท่านผู้ชม นี่นะครับ นี่อย่างหน่อนี้นะครับ หน่อใหญ่มากสูงระดับหน้าอกผมเลยนะครับนี่ครับ นี่ครับกำลังอ่าเขียวๆอยู่ยังไม่แก่นะครับ เป็นหน่อที่ใหญ่มากครับ นี่ครับ นะครับ หน่อใหญ่กว่าหัวแม่มืออีกนะครับ นี่ครับ อันนี้นะครับเนี่ยลูกที่เป็นสี ส้มๆแล้วเนี่ยสามารถเก็บเก็บนะครับ เก็บเอาปลูกได้เลยนะครับ เนี่ยผมจะเก็บเลย นี่ครับ ผมจะเก็บปลูกเลยนะครับนี่ครับ นี่ครับ เวลาเราจะปลูกเราเนี่ย ผมก็มีขุดอ่าเนี่ยบริเวณเนี้ยนะครับ ผมจะเอาลงอีลอกเอาไว้โชว์ที่หน้าบ้านเลยนะครับ เวลาใครผ่านไปผ่านมาก็จะมองเห็นอีลอกเรานี่ครับ ผมก็จะบีบลงอย่างเงี้ยครับนี่ครับ นี่ แล้วก็ฝังลงไปเลยนะครับ นี่ครับ ถ้าเราให้มันหล่นเองลงกับพื้นเนี่ย โอกาสที่มันจะเกิดก็น้อยครับนี่นี่ครับ เห็นไหมครับ นี่แหละครับ ผมก็จะบีบลงอย่างนี้แหละครับ อีลอก นี่ครับ เห็นไหมครับ นี่ อันนี้ผมก็ จะบีบอ่าเป็นลูกเป็นลูกอย่างนี้แหละครับ นี่ ในหนึ่งลูกกลมๆเนี่ยนะครับ จะมีสี่ถึงห้าเมล็ดนะครับ อย่างน้อยนี่สามเมล็ดนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ แถวนี้ก็จะมีทั้งดอกกระเจียว แล้วก็บัวดินนะครับ แล้วก็ผักหวานป่านะครับ ท่านผู้ชม นะครับ ผมก็จะบีบลงอย่างนี้นะครับ ให้มันเกิดอยู่ บริเวณนี้เยอะๆเลย นะครับ เกิดหนาก็ไม่เป็นไรนะครับ เกิดทึบก็ไม่เป็นไร เพราะว่าอีลอกนี่มันหัวมันฝังอยู่ในดินนะครับ นี่ครับ เราจะไม่ปล่อยให้พื้นที่ว่างนะครับ ท่านผู้ชม บริเวณอ่าพื้นที่เล็กๆน้อยๆแล้วก็ เราต้องทำให้เกิดมูลค่านะครับ นี่ครับ นี่นะ นี่อีลอกครับ เราต้องฝังมันลง เนี่ย ที่มันหล่นลงเนี่ยมันจะลอยอยู่บนหญ้าอย่างเงี้ยครับ มันก็จะไม่เกิดนะครับ ท่านผู้ชม นี่ครับ นี่เห็นไหมดอกกระเจียวก็มีกำลังเกิดดอกเลยครับ นี่บริเวณนี้ผมปลูกดอกกระเจียวแล้วก็ปลูกบัวดิน ไว้นะครับท่านผู้ชม นี่ครับก็เนี่ยครับก็จะลงอีลอกนะครับ เห็นไหมครับดอกกระเจียวเนี่ยครับนี่นี่บริเวณเนี้ยดอกกระเจียว นี่ครับดอกกระเจียว นะครับทุกพื้นที่เราก็จะ ให้มีของกิน นี่ผมก็จะลง อีลอกไว้ นะครับ คนผ่านไปผ่านมาเขาเห็นเขาก็จะได้ โอ้มีอีลอกด้วย เพื่อเป็นแรงจูงใจ ให้ชาวบ้านด้วยนะครับเวลาเขาเห็นเขาอยากจะปลูกอยากจะ ทำตามอย่างเงี้ยครับ ครับ เขาเห็นเรา ปลูกได้เขาก็จะมีแรงจูงใจในการทำ นี่ครับ นี่ผมจะปลูกไว้โชว์ บริเวณหน้าบ้านนี่แหละ มีเยอะอยู่นะครับหลังบ้านผมก็ปลูกไว้เยอะนะครับปลูกไว้ทุกปีเลย คือได้ได้เมล็ดแบบเนี้ยมานะครับผมก็เอาลงดิน บีบไล่บีบลง นะครับ ต่อไปไม่แน่นะครับที่บ้านของ ผมก็จะได้ขายอีลอกครับ เพราะว่าผมเคย ขับผ่านตามอุทยานต่างๆเนาะ อ่าไม่ว่าจะไปทางน้ำหนาวหรือว่าไปทาง ภูพานอย่างเงี้ยครับก็เห็นเขามัดขาย มัดละสี่สิบห้าสิบนี่นะครับได้ไม่กี่ลำ นะครับอีลอก นี่นะครับ เราจะทำให้อีลอก เกิด นี่ มุดมุดไว้เลย เกิด ครับนี่ครับดินชุ่มหน้าฝนอย่างเงี้ยครับ ผมใช้มือเขี่ยเลยนะครับท่านผู้ชม เราปลูกแบบง่ายๆไม่พิถีพิถันไม่พิธีรีตองนี่ครับผมจะให้ดูบริเวณที่ผมปลูกนะครับนี่ อยู่มุมเนี้ยนะครับ พื้นที่ประมาณ อ่า ห้าตารางเมตรนะครับท่านผู้ชมเนี่ยบริเวณเนี้ย ห้าตารางเมตรนะผมก็ปลูก อ่าของกินผสมกับดอกไม้เพื่อประดับสวนหย่อมหน้าบ้านนะครับนี่อยู่บริเวณหน้าบ้านเลย นะครับมีผักหวานป่า มีอีลอกมีดอกกระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้งมีบัวดินเพื่อ เพิ่มความสวยงามให้กับบริเวณหน้าบ้านด้วยนะครับนี่ครับบัวดิน กำลังสวยเลยสีชมพูสีเหลือง นี่ครับอันนี้ก็เป็นดอกกระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้งนะครับเห็นไหมครับนี่ครับดอกกระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้ง อันนี้อยู่บริเวณหน้าบ้านเลยนะครับ นี่นะครับ นี่ถนนหน้าบ้านข้างหน้านี่ก็จะเป็นบัวดิน นี่ครับ นี่คือบริเวณหน้าบ้านนะครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube พ่อพงษ์พอเพียงด้วยนะครับ